มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในศีลวะเถรคาถาความว่า เวลาจะสังวรังสีลัง จิตตัสสะอภิหาสนัง ติฏฐัญจะสัพพพุทธานัง ตัสมาสีลังวิโสทเย ศีลเป็นเขตแดน เป็นเครื่องปิดกั้นความทุจริต ทำจิตให้ร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทร คือนิพพาน ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะฉะนั้น บุคคลพึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง หากแต่อยู่ร่วมกันเป็นสังคมใหญ่ ตั้งแต่อยู่กันเป็นครอบครัว เป็นหมู่บ้าน เป็นอำเภอ เป็นจังหวัดเรื่อยไปจนถึงระดับประเทศ และเป็นสังคมโลกใบเดียวกัน ดังนั้น มนุษย์จึงต้องมีเขตแดน หรือเครื่องกั้น ที่จะไม่ทำความผิดต่อกันและกัน มีข้อตกลงระหว่างกัน ในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสันติสุข ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็คือ มนุษยธรรม หรือศีลห้านั่นเอง เพราะฉะนั้น ในวันนี้ หลวงพ่อจะได้อธิบายวัตถุประสงค์ ในการบัญญัติศีลห้า ว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ลูกจะได้เข้าใจ และก็นำไปปฏิบัติได้ อย่างถูกต้องนะจ๊ะ เริ่มจากสิ่งแรก ที่ทุกชีวิตเกิดมา นับแต่ลืมตาดูโลก สิ่งนั้นคือชีวิตใหม่ ดังนั้นทุกชีวิต ไม่ว่าจะยากดีมีจน จะเป็นคนหรือสัตว์ ต่างก็รักและหวงแหนชีวิต ของตนไม่น้อยไปกว่ากันเลย ในเมื่อเรารักชีวิต ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนชีวิตเรา ผู้อื่นก็ย่อมจะรู้สึกเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงเกิดมนุษยธรรมข้อแรกขึ้นมาว่า ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ เราจะสมาทานสิกขาบทคือ การงดเว้นจากการฆ่า หรือเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ทั้งที่เป็นมนุษย์ด้วยกัน รวมไปถึงสรรพสัตว์ทุกชนิด ความรักชีวิต ได้สอนให้สรรพชีวิต รู้จักแสวงหาทรัพย์ อันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีพ แม้จะเหนื่อยยากเพียงใด ทุกชีวิตต่างก็ดิ้นรนหาทรัพย์มาเลี้ยงชีวิตตน ทรัพย์สมบัติที่ได้มาด้วยความยากลำบากนั้น ไม่ว่าจะต่ำต้อยน้อยค่า หรือมีมูลค่าแค่ไหน ต่างก็เป็นของรักของหวงทั้งสิ้น เราย่อมไม่ต้องการให้ใครนำมาฉกฉวย แย่งชิงไปจากเรา ผู้อื่นก็ย่อมไม่ต้องการเช่นนั้นเหมือนกัน ดังนั้นจะเกิดมนุษยธรรมข้อที่สองว่า อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ คือ เราจะสมาทานสิกขาบท คือการงดเว้นจากการลักขโมย หรือแย่งชิงทรัพย์สินของคนอื่นมาเป็นของตัว ทุกชีวิตมีความรักใคร่ ห่วงใยในคู่ครอง ครอบครัวของตน ปรารถนาจะร่วมชีวิตกันอย่างอบอุ่น สืบทอดวงศกุลอย่างภาคภูมิใจ ถ้าใครประพฤติผิด ในสามีภรรยา บุตรธิดาของคนอื่น ก็จะทำให้เขามีความทุกข์ใจ เศร้าโศกเสียใจ ในทำนองเดียวกัน ตัวเราเองก็ไม่ปรารถนา ให้ใครมาประพฤติผิด ในสามีภรรยา หรือบุตรธิดาของเรา ดังนั้น จึงเกิดมนุษยธรรมข้อที่สามว่า กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ เราจะสมาทานสิกขาบท คือการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม นอกจากนี้ ความสัตย์ความจริงใจ ก็เป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องการ การตัดสินใจจะทำได้ดี ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้อง อีกทั้งความมั่นใจในการดำเนินชีวิต ร่วมกัน จะมีได้ต้องมาจากความจริงใจ ซื่อตรงต่อกัน การโกหกหลอกลวงนั้น ไม่เพียงแต่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้ แต่ยังสร้างความเสียหายในทรัพย์สิน รวมไปถึงชีวิตก็จะถูกทำลายได้ ดังนั้น เมื่อเราไม่ต้องการถูกหลอกลวง ผู้อื่นก็ไม่ต้องการถูกหลอกเช่นกัน จึงเกิดมนุษยธรรมข้อที่สี่ว่า มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปทังสมาธิยามิ เราจะสมาทานสิกขาบท คือการงดเว้นจากการโกหก พูดเท็จต่อกัน ประการสุดท้าย ความสงบปลอดภัยในชีวิต ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ และจะเกิดขึ้นได้ เมื่อทุกชีวิตตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เพราะคนประมาทขาดสติ สามารถจะทำความชั่วได้ทุกอย่าง และสร้างความเสียหายได้ อย่างใหญ่หลวง จัดเป็นบุคคลอันตราย จึงควรที่จะป้องกัน มิให้ใครตกอยู่ในฐานะแห่งความประมาท สิ่งที่ทำให้มนุษย์ประมาทขาดสติ มีสาเหตุหลักก็คือ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดความประมาท และนำไปสู่การทำผิดพลาด ในศีลทุกๆข้อ ดังนั้น จึงเกิดมนุษยธรรมข้อที่ห้าว่า สุราเมรยมัชฌปมา ทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปทังสมาธิยามิ เราจะสมาทานสิกขาบท คือการงดเว้น จากการดื่มสุราเมรัย อันเป็นเหตุให้ตั้งอยู่ในความประมาท ศีลทั้งห้าข้อ จึงมาจากสามัญสำนึกของมนุษย์ ที่รู้ว่า เมื่อเรามีความรักตนเอง ปรารถนาความสุข ความปลอดภัย ชีวิตของผู้อื่นก็ย่อมมีความรู้สึก เช่นเดียวกันกับเรา การนึกถึงใจเขาใจเราเช่นนี้ เป็นวิธีการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงใช้ในการสั่งสอนชาวโลก ให้รักษาศีล โดยเริ่มต้นในความรู้สึกของเราก่อน ซึ่งพระองค์ได้ตรัสโดยรวมว่า หมู่สัตว์ที่เกิดมาแล้วเป็นผู้ใคร่สุข บุคคลใดแสวงหาสุขเพื่อตน แต่ใช้ท่อนไม้เบียดเบียนสัตว์อื่น ลักขโมย ประพฤติผิดในภริยาสามีของคนอื่น โกหกคนอื่น ดื่มสุราเมรัย บุคคลนั้นละไปแล้วก็ย่อมไม่ได้สุข หมู่สัตว์ที่เกิดมาแล้ว ล้วนปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งสิ้น บุคคลใดแสวงหาสุขเพื่อตน ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยท่อนไม้เป็นต้น บุคคลนั้น ละไปแล้วจึงจะได้ความสุข ส่วนในยุคสมัยที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบังเกิดขึ้น ศีลห้าก็เป็นมนุษยธรรม ที่มีอยู่ตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะศีลห้าเปรียบเสมือนลู่ชีวิตของสรรพสัตว์ ทุกชีวิตต้องอยู่ในกรอบเท่านั้น ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง เพราะปัญหาสังคมของมนุษย์มีอยู่ตลอดกาล แม้ในยุคสมัยที่โลกพรั่งพร้อมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร มนุษย์ได้ดำรงชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย แต่ด้วยเหตุที่มนุษย์ มีความแตกต่างกัน เริ่มจากเรื่องของผิวพรรณวรรณะ บางพวกมีผิวงาม บางพวกผิวพรรณไม่งาม จึงทำให้เกิดการแบ่งแยก แบ่งชนชั้น อันเกิดมาจากการดูหมิ่น ดูแคลนกัน ความเสื่อมทรามของสภาพจิตใจก็เกิดขึ้น จึงส่งผลให้สิ่งแวดล้อม และบรรยากาศเสื่อมโทรมลง เมื่อบรรยากาศโลกเสีย ระบบนิเวศ ทรัพยากรที่เคยมีอยู่อย่างสมบูรณ์ จึงลดลงทั้งปริมาณและคุณภาพ อาหารที่ประณีต กลับกลายเป็นของด้อยคุณภาพ ยิ่งเกิดการจับจอง ครอบครองทรัพยากร อันมีจำกัดอย่างเห็นแก่ตัว ก็เกิดการกักตุน และการลักขโมยตามมา ในที่สุด ความเดือดร้อนก็เกิดขึ้น ทำให้มนุษย์ เริ่มรู้สึกตัว และสำนึกได้ว่าการที่ทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมลงเช่นนี้ เป็นผลมาจากความเสื่อมของศีลธรรมนั่นเอง มนุษย์จึงได้ช่วยกันบัญญัติมนุษยธรรม คือศีลห้าขึ้นมา ให้ทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติ พร้อมทั้งยกย่องบุคคล ผู้มีคุณธรรม ความสามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้า เพื่อดูแล รักษามนุษย์ เราจะเห็นว่า ไม่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงบังเกิดขึ้น หรือไม่ก็ตาม ศีลห้าก็เป็นของคู่โลก มีอยู่แล้วทุกยุคทุกสมัย และการมีศีลทำให้มนุษย์เป็นผู้รู้จักใช้เหตุผล รู้จักยับยั้งชั่งใจ และสิ่งนี้เองคือศักดิ์ศรีที่แท้จริงแห่งความเป็นมนุษย์ ฉะนั้น เมื่ออยากมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องไปแสวงหากับใคร หรือที่ไหนนะจ๊ะ ให้หันกลับมามองดูตัวเอง ว่าเรามีศีลบริสุทธิ์เพียงใด มีความบริสุทธิ์กายวาจาใจ มากน้อยเพียงใด ถ้าบริสุทธิ์มาก ความสุขความปลาบปลื้มปิติใจก็มีมาก เราจะเกิดความภาคภูมิใจ ที่รักษาศีลได้ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์ และจะทำให้เรามีความสุขในโลกหน้า เราจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกภพทุกชาตินะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นยอดนักสร้างบารมีผู้มีจิตใจสูงส่ง มีหัวใจประดุจพระบรมโพธิสัตว์ ให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์